เอาละครับผมกลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft ในแมป เอ่อ Square Planet สอง นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไง มันจะเป็นโลกสี่เหลี่ยมๆนะครับ มา ของที่เขาให้มาตอนแรก เราเก็บมาให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยอ่านทีเดียว อ่ะ มีธงด้วย ธงไม่มีประโยชน์อะไรครับ Poison Potato กินไม่ได้ มี Sharpness Sharpness Face เราอ่านอย่างนี้ดีกว่า Planet Square เออ ไม่มีอะไรสำคัญนะครับ เขาไม่ได้บอกเป้าหมายเรานะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้ก่อน มีหนังสือ แท็กดูแล้ว อ๋อ เขาบอกให้เราสำรวจ ที่ต่างๆ แล้วก็ enjoy โอ้ เขามีสัตว์ให้ด้วยนะครับ ก็ name tag เดี๋ยวผมยังจะไม่เอาสัตว์ไปตอนนี้นะครับ อ่า ขอชุดก่อน มาสวมชุด ชุดสีขาวไม่เข้ากันเลย เหมือนว่าจะเป็นยานอวกาศนะครับเนี่ย โอเค เรามาอยู่ในนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ดูนะครับ นี่ ตรงนี้มันจะเป็นสุดขอบแบบลงไปด้านล่างนะครับ แล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยสี่ด้าน แล้วด้านล่างก็จะมีอีกนะครับ เนี่ย เป็นแบบนั้นเลย บล็อกสี่ด้าน เอ้ย หกด้าน แล้วก็มีหลายเกาะนะครับ ให้เราไป ก่อนอื่นเดี๋ยวผมตัดไม้ก่อน โอ้ ดอกไม้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย บนเกาะ ผมเอาดอกไม้วางคืนเนี่ย เรายังไม่ต้องการใช้นะครับ ดอกไม้ เผื่อสร้างอะไรเดี๋ยวผมอาจจะมาติดดอกไม้เอาไปใช้ ก่อนก่อนอื่นตอนแรกนะครับ เราก็ทุบไม้ก่อนเลย อ่า ส่วนเขามีให้ ที่พรวนดินมาด้วยนะครับ เราก็พยายามปลูกคืนด้วย ถ้าเห็นชูการ์เคนโตก็พยายามทุบนะครับ ผมว่าน่าจะมี Ender Dragon ให้ฆ่านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปลูกต้นอ้อยไว้ก่อน เพื่อทำอะไรนะ เขาเรียกว่า เอ่อ โต๊ะ Enchant อ่า ลืมไปหมดแล้ว มา มาครับโต๊ะครับ พอได้อันนี้ปุ๊บ เดี๋ยวเรารีบลงไปขุดหินก่อนนะครับ ทำทางลงดีๆหน่อย เวลาขึ้นจะได้ไม่ต้องต่อบล็อกขึ้นนะครับ ดินหนาเหมือนกันนะครับเนี่ย หลายชั้นเลย ยังไม่เจอหินเลย อ่าเจอละ ดินหนามาก ลงไปอีกชั้นหนึ่งคงไม่เป็นไรเนาะ โอเคยังปลอดภัยอยู่ โอ้ มีถ่านด้วยนะครับ เรารีบขึ้นไปครับ pickaxe หินก่อนนะครับ โอเค เรา craft ถ่านแล้วก็เอามาทำท็อต เราโชคดีนะครับเนี่ย ลงมาก็เจอถ่านเลย อ่ะ จะได้สว่างขึ้นหน่อย ไอ้ขวดเปล่าที่ก็เอาไว้ข้างบนไป อ่ะ โอเค ผมจะขุดถ่านตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับ เราจะ craft torch เอาไปปักรอบๆเกาะเรา monster จะได้ไม่เกิดนะครับ ลงไป ลงไปเลย เอาหินไปด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเอาไปครับอุปกรณ์แล้วก็เตาเผา ส่วนนั้นก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาหินไปเลย ระดับหนึ่งเลย เราจะได้มีอุปกรณ์หินใช้เยอะๆหน่อย ขุดเป็นห้องแล้วกันนะ เดี๋ยวผมย้ายท็อตมาปักไว้ตรงกลางห้องแทน แล้วก็ตรงนี้ก็ปักไว้อีกอันหนึ่ง โอเค ก็ทุบบล็อกตรงบนหัวหน่อย อ่า ทุบบล็อกบนหัวนิดนึง เวลาเดินลงมาจะได้เดินง่ายหน่อยนะครับ เวลาขึ้นลงอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดบล็อกมันติดหัวเนี่ย เวลาเดินมันก็จะเดินลำบากหน่อย โอเค ส่วนโคพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ craft เป็นท็อตให้หมดเลย เท่าที่ craft ได้กันนะ ก็พยายามเดินปักนะครับ อันนี้ต้นไม้โอ๊กที่เราตัดไปเมื่อกี้ ก็มี sapling ร่วง เก็บ sapling ไว้ด้วยนะครับ พยายามปักท็อตไว้รอบๆที่เราจะอยู่นะครับ monster จะได้ไม่เกิด อ่า ปักไป โอ้ มีน้ำแข็งด้วย แต่ว่าด้านนี้น่าจะเป็นหิมะนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ ปักท็อตไป ผมว่าเราน่าจะอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เคลียร์ที่ตรงนี้ อันหนึ่ง ขวานหิน เอา furnace มาด้วย เราจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ตรงนู้น เนื้อเน่าเก็บไว้ก่อน แถวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตรงนี้ให้เรียบ แล้วก็เราจะมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดไม้ ตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผม ผมจะเคลียร์ที่ตรงนี้ให้เรียบ โอเค เดี๋ยวรอ sapling ร่วง ไม้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ตัดไป ตรงนี้ก็เคลียร์นะครับ พวกหญ้าพวกนี้ก็เคลียร์ให้หมด อ่า เคลียร์ เคลียร์แถวนี้นะครับ หญ้าค่อนข้างรกเลย ดอกไม้ก็เยอะด้วย หญ้าก็เยอะ เรามีซีดระดับหนึ่งนะครับ เอา sapling เดี๋ยวผมจะไปปลูกที่อื่นนะครับ น่าจะโซนแถวๆนี้ จะไว้ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวค่อยทำเป็นฟาร์ม part หน้าแล้วกันนะครับ part นี้นะผมขอเคลียร์ก่อน อ่า มีแอปเปิล เราเริ่มมีอาหารกินละ อาหารหลักช่วงแรกๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวบ้าน บ้านก็น่าจะ ไม่สิ ผมว่า เดี๋ยววางดินก่อตรงนี้เพิ่มให้มัน มันมีที่เดินนิดนึง โอเค ผมอยากได้บ้านถึงตรงนี้ครับ นี่คือขอบบ้าน ในนี้วางเสาผิด เดี๋ยวทุบออกก่อน นะ บ้านเรากว้างระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่กว้างมาก อ่า อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก โอ้ พอดีเลย แล้วก็ยืนให้ตรงกับสองฝั่ง ตรงนี้ ตั้งขึ้นก่อนหัวติด เราจะสร้างบ้านแบบไม่มีอะไรก่อนนะครับ บ้านอยู่ๆไปก่อน คืนแรก เดี๋ยวพวก monster อาจจะเกิดได้อะไรแบบนี้ รู้สึกจะสร้างใหญ่ไปหน่อย แล้วเดี๋ยวผมน่าจะต้องไปตัดไม้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวขอวาง furnace ก่อน เออ สิ่งที่จะเผายังไม่มีครับ เดี๋ยวไปตัดไม้กันหน่อย จะเอาเป็นไม้โอ๊กนะครับ บ้านคือแรกเราจะสร้างด้วยไม้โอ๊กก่อน มาตัดไม้ รอ sapling ร่วง ถ้าโชคดีเราก็จะได้แอปเปิลมาด้วยครับ แอปเปิลก็เป็นอาหารหลักของเราในช่วงแรกนะครับ ผมวางโต๊ะค้าไปไหนเนี่ย อ๋อ ตู้ โอเค อ๋อ วางประตูกัน ประตูมันเกินนะครับ ไม่เป็นไร อืม วางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมน่าจะวางเป็นกระจกนะครับ น่าจะ ไว้หมดอีกแล้ว เออ มีไม้แถวนี้ไหม เก็บพวกนี้ก่อนนะครับ sapling drop อ่า ตัดต้นไม้ รอ sapling ร่วง เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาเดินเก็บ sapling นะครับ ไม่ให้มัน respawn หายไปฟรีๆ อ่ะ วางไว้อย่างนี้ ส่วนหลังคาเรายังไม่ทำนะครับ เดี๋ยวค่อยทำ ขอเอา อ่ะ ผมว่าวางประตูไว้ด้านในน่าจะสวยกว่านะครับ น่าจะสวยกว่าด้านนอก มา อย่างนี้ ส่วนโต๊ะครับ เราก็วางไว้มุมนี้แล้วนะครับ ครับท็อตหน่อย วางไว้ตรงไหนดี อ่ะ ไว้ ผมคราฟสติ๊กด้วยนะครับ สติ๊กหมดแล้ว เดี๋ยวถามพวกนี้เอาคราฟมาเป็นท็อตให้หมดเลย อ่ะ ถ้าตอนมืดเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าส่วนไหนของเกาะมืด เราก็จะเอาท็อตไปปักไว้ จะได้สว่าง สว่างสวย โอ้ มีต้นแคคตัสด้วยนะครับ ปักไว้ ถ้าเกิดว่ามืด มืดเยอะๆเนี่ย monster ก็จะเกิดเยอะ มันก็จะอันตรายนะครับ <laughs> ผมขี้เกียจสู้กับ monster เยอะ โอ้ แถวนี้ที่มืดเพียบเลย ไม่ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวหิมะละลาย เราวางบนหิมะไม่ได้นะครับ ท็อต เดี๋ยวหิมะละลายแล้วก็เดี๋ยวท็อตก็จะหลุดนะครับ เราต้องหาที่ที่มัน เป็นบล็อกที่ไม่ใช่หิมะหรือน้ำแข็ง ท็อตผมหมดละ โอเค เอา sapling มา แถวนี้ก็วางไปก่อนเลยนะครับ โอ้ หญ้า หญ้าโตเยอะมาก เดี๋ยวผมไล่ทุบหญ้าก่อน อ่ะ ปลูกไว้แถวๆนี้นะครับ อื้อหือ หญ้าเยอะไปไหนเนี่ย อ๋อใช่ แล้วผมนึกได้อย่างหนึ่ง ไอ้กล่องข้างบนนะครับ เอ้ย เข้าไปสิ กล่องข้างบนเราจะจะเอามาด้วยนะครับ เรางกไม้ ส่วนหนังสือเอ้ย ฝากหนังสือเอาไว้ในกล่องนี้ อ่า เดี๋ยวพวกสัตว์เดี๋ยวผมค่อย เดี๋ยวผมสร้างคอกแล้วค่อยเสกมาที่หลังนะครับ อ่า ทาง ทางเข้านิดนึง นี่ อาหารเรามีแอปเปิลกับเนื้อเน่านะครับ ไม่ อันนี้เป็นเชื้อเพลิง ไม่ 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 ไม่ใช่กล่อง อ่ะ บนกล่อง เดี๋ยวผมจะวางสองหน้านี้ครับ มันจะครบสี่ อ่ะ กล่องผมจะใช้เก็บพวกดอกไม้หรืออะไรไม่จำเป็นนะครับ เอาเนื้อเน่ามากินก่อนเลยแล้วกัน อ่า Poison Potato เราก็กินไม่ได้นะครับ ติดพิษ หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยวหลังคา ใช้เป็นหินช่วยไหม ไม่รู้นะครับ อาจจะไม่มี อาจจะไม่ต้องมีหลังคาก็ได้นะครับ อ๋อแต่เดี๋ยวแฟนทอมบินโฉบลงมา ทำเป็นสองชั้นเลยไหม ก็ ก็ดีนะครับ เดี๋ยวตัดไม้ก่อน ไม้หมดละ ตัดไป ตัดเสร็จแล้วก็เราก็รอ sapling หลับ โอเค ใช้บล็อกดินเป็นบล็อกต่อตัวขึ้นไปก่อนนะครับ ผมอาจจะทำสักสองชั้นนะครับ บล็อกหมดด้วยความรวดเร็ว เร็วมาก เอา sapling ไปปลูกกัน ไม้จะได้มีเยอะๆหน่อย อ่า ต้นนกตัวเร็วๆ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ไอ้พวกขอนไม้แบบนี้เดี๋ยวผมจะทุบทิ้งให้หมดเลยนะครับ มันค่อนข้างกินพื้นที่ โอ้ โซนนี้มืดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปหาถ่านมาเพิ่มละ หาเริ่มหิวแล้วครับ ตัดไม้ด้วย ช่วงนี้เราใช้ไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ควรตัดไว้ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะทุบดอกไม้ไปด้วยนะครับ ทุบ ผมตั้งใจจะทุบเก็บให้หมดเลยนะครับ ดอกไม้ทั้งเกาะนี้ ใส่ไว้ในกล่องเผื่อจะได้ใช้ เพราะว่าปลูกไว้มันก็ค่อนข้างเปลืองพื้นที่ แล้วก็ดูรกตาด้วย ถ้าผมเดินผ่านเนี่ยผมจะทุบด้วยครับ ทุบแล้วไปเก็บในกล่อง อ่า ผมพยายามทุบอยู่ มีครบทุกสีเลยไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ หลากหลายชนิดมาก โอเค เดี๋ยวทุบตรงนี้เลยนะครับ ชั้นแรกผมอาจจะให้สูงสัก เอ่อ สักสี่บล็อกนะครับ นี่สูงเท่านี้ เอ๊ะหรือสามดี ผมว่าสี่อะครับ แล้วก็บล็อก พื้นชั้นต่อไปจะเป็นสูงเท่านี้ โอเค เสาน่าจะสัก มันสูงสี่ใช่ไหม ตรงนี้ ตรงนี้คือชั้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสาทุกอันต้องสูงเท่านี้นะครับ ผมจะทำเป็นบ้านสองชั้น แค่สองชั้น อ่ะ โอเค เราไปเดินตัดต้นไม้กันต่อ เนี่ย เหมือนเดิมครับ ตัดต้นไม้แล้วก็รอ sapling drop ไอ้ต้นไม้นี่มันโตแปลกๆเนี่ย ต้นนี้ ใบไม้มันดูแปลกมากเลย ไม่เป็นไรครับ เป็นต้น dark oak นะครับ เดี๋ยวค่อยตัดนะ มัน มันต้นใหญ่ ค่อนข้างเสียเวลาตัดนะครับ ช่วงแรกผมจะตัดแต่ไม้โอ๊กก่อนนะครับ เอามาสร้างบ้าน เราจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่รีบต่อไปเกาะ นี่ วางโอ๊ก sapling ไว้เยอะๆ มันจะได้ช่วยๆกันโตนะครับ ก็เรามาค้าบันไดนิดหน่อย เออ เอาบันไดสักหน่อยแล้วกันนะครับ เราจะขึ้นไปทางไหนดี ถ้าเข้าบ้านมาบางคนมีพื้นที่ให้เดินนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ ถ้าวางได้ก็กำลังสวยเลยนะครับ ตรงนี้ ลอง ลองวางดู มันถึงชั้นพอดีไหม ไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะวางเป็นโอ๊กแพลง อย่างนี้ ก็เลี้ยวขึ้นไป อ่ะ เดี๋ยวข้างล่างค่อยมาตกแต่ง นี้ โอ้ยยังไม่สุดอีกแล้วเนี่ย ชั้น ชั้นหนึ่งของผมนี่สูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ครับมาพอดีเลย ตรงฝั่งนี้ก็ทุบ เดี๋ยวผมเข้าไปเอา เตาเผาเอาก่อน แล้วก็ทุบบล็อกดินด้านล่างด้วย นี่ วางไว้เหมือนเดิม เวลาเดินขึ้นมาก็จะเดินง่ายๆ เตาเผา เอากล่องแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ กล่องเดียว ของด้านล่าง เดี๋ยวข้างบนผมตั้งใจทำเป็นชั้นเก็บของอยู่แล้ว นี่ก็ข้างล่างไม่ต้องเยอะก็ได้ นี่ผมว่ามันสูงไปบล็อกหนึ่งนะครับ ในชั้นสองเนี่ย หนึ่งลดลงมา ผมว่ากำลังนี้ ตอนนี้กำลังสวยนะครับ ถ้าลดลงมาชั้นหนึ่ง อย่างนี้ อ่า น่าจะสวยอยู่นะครับ ได้อยู่ เดินยาก บักไม้หมดอีกละ เราไปเดินดูนะครับว่าจะมีแอปเปิล drop ไหม โอ้ มีรังผึ้งด้วยครับ เพิ่งเห็น ไม่ทันได้สังเกตเลย รังผึ้งผมจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ ไม่รู้มีผึ้งอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาทำเป็นฟาร์มผึ้งที่หลัง เห็นดอกไม้ก็ทุบๆไป ค่อนข้างรกลูกตา นี่ อ่ะ ว่ายังมีไม้โอ๊กอยู่ ตัดไป ตัดไปแล้วก็วาง sapling คืน โอเค โอ้ ตรงนี้มีกล่องด้วยครับ เพิ่งสังเกต มีแอปเปิล ขวาน เออสี ไม่ค่อยสำคัญครับ ปล่อยไว้ก็ได้ เพราะมันเป็นเต็นท์สวยๆ มา เก็บ เรามาปูพื้นกันต่อนะครับ เนี่ยวางไป ก้อย เก็บปูพื้น เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะวางเป็นสลับกับไม้โอ๊กนะครับ พื้นเนี่ย เออ พื้นยาวประมาณไหนดี ประมาณนี้ไหม อืม ตรงนี้เป็นชั้นเก็บของสองด้าน อ่ะ อ๋อ มีผึ้งอยู่ด้วยนะครับ ไม่ใช่กรงร้าง แปลว่าเราอย่าไปยุ่ง <laughs> เดี๋ยวมาต่อยเอา อ่ะ วางไว้ แล้วก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวค่อยหาอะไรมาตกแต่ง part ต่อไป แล้วก็อยู่ๆไปก่อน แล้วก็เดี๋ยว part หน้าจะมาทำคอกสัตว์ แล้วก็มาต่อเติมบ้านให้ดูเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ